สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะมื้อนี้แม่หมอก็สิมาเว้าเรื่อง รสนิยมในด้านต่างๆของชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าเพิ่นมีรสนิยมจั่งใดแน่เนาะค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะเพิ่นกะ อ่า ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่พฤษภาคมถึง วันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะธาตุของเพิ่นก็คือ ดินกลางธาตุเนาะค่ะสัญลักษณ์ ของเพิ่นก็คือวัว ดาวที่ควบคุมชาวราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ไพ่ประจำราศีก็คือ The Empress ไพ่ใบนี้แหละค่ะ อ่า พืชพืชประจำราศีก็คือดอกลีลาวดี อัญมณีประจำราศีก็คือพลอยสีฟ้านะคะสีประจำราศีพฤษภนะคะก็คือสีฟ้าคือกันนะคะ อ่าต้องไปหามาเบิ่งรสนิยมในด้านต่างๆของชาวราศีพฤษภนะคะ อ่าอันดับแรกนะคะด้านอาหาร ชาวราศีพฤษภนี่เพิ่นชอบอาหารรสจืดนะคะชอบอาหารที่รับประทานแล้วเฮ็ดให้ผิวพรรณสวยสุขภาพดีนะคะ สีนะคะสีที่ชาวราศีพฤษภ ชอบก็คือสีที่ให้ความสดใส และก็บ่เข้ม บ่เข้มจนเกินไปเนาะค่ะการท่องเที่ยว เพิ่นก็มักสถานที่ที่มีคนน้อยๆแล้วก็ชอบไปในที่เดิมๆซ้ำๆ กับเพิ่นก็บ่ค่อยสิเปลี่ยนที่เที่ยวนะคะ ไปเที่ยวหม้องเก่าชอบ ที่เดิมๆนะคะเพื่อน ชาวราศีพฤษภนี่เพิ่นก็ชอบเพื่อน ชอบคนที่มี ชอบคนที่ใจเย็นเรียบร้อยนะคะภาพยนตร์ละครที่เพิ่นชอบก็คือ แนวรักโรแมนติกนะคะบ้าน เฮามาเบิ่งบ้านของชาวราศีพฤษภเพิ่นเพิ่นมักแบบใดเนาะค่ะ เพิ่นชอบบ้านที่ตกแต่งสบายจะเอ่อสบายตาแล้วก็เรียบง่าย บรรยากาศเป็นกันเองนะคะ รถยนต์เพิ่นก็ชอบรถยนต์ขนาดปานกลางบ่กินน้ำมันมีประสิทธิภาพดี แล้วก็มากกว่าสิสนใจในความโก๋เก๋นะคะ อ่าสัตว์เลี้ยง ชาวราศีพฤษภนี่เพิ่นก็บ่ค่อยชอบเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าต้องดูแลแล้วก็เสียเงินทองโดยใช่เหตุในความคิดของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ก็มีความเมตตาต่อสัตว์อยู่เสมอนะคะ ต่อไปการพักผ่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภนี่เพิ่นก็ชอบเตียงนอน และห้องทำงานที่เป็นพักผ่อนสุดโปรดนะคะ การเดินทางนะคะ ชาวราศีพฤษภเพิ่นก็ชอบเดินทางไป สถานที่ที่สวยงามมีทิวทัศน์ที่น่าสุนทรีเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าก็เจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ